สวัสดีครับ SONS of EXCURSION เรามาเดินป่ากันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับผม นั่นคือเขาช้างเผือกที่มีความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเล ซึ่งที่นี่มีไฮไลท์ของการเดินทางนะครับ เป็นสันเขาสุดหวาดเสียวที่เรียกว่าสันคมมีด เราจะไปพิชิตยอดเขาที่มีสันเขาสวยจนเสียวไส้กันครับผม ก่อนอื่นเรื่องการเดินทางมาที่นี่ครับ
ขึ้น บี ที เอส ลงสถานีหมอชิตต่อวินมอไซค์ไปสถานีรถตู้จตุจักรเข้าอาคารดีซื้อตั๋วไปบขสการราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง ถึงบขสการนั่งรถตู้บริษัทเอเชียไซโยกไปท่ารถตู้ทองผาภูมิราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง ถึงท่ารถตู้ต่อมอไซค์ราคายี่สิบบาทเข้าตลาดทองผาภูมิแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกินไป
เนื่องด้วยวันที่เราเดินทางไปไม่ทันรถเหลืองไปบ้านอีต่อง เราจึงใช้บริการรถเหมาบ้านตาไก่จากตลาดไปอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ที่ตลาดมีของกินไปหาอะไรกินรอเลย
ติดต่อรถเหมาจากตลาดไปอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิชำระค่าเข้าแล้วเราก็ไปกางเต็นท์รอขึ้นเขาช้างเผือกพรุ่งนี้ได้เลย
ฟ้าใครสนใจเดินทางแบบนี้ก็ยินดีครับผม ส่วนเส้นทางเดินขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ นอกจากจะเสียวไส้แล้วเนี่ย เหงือกแห้งแน่ๆ
เส้นทางพิชิตยอดเขาช้างเผือกเงือกเงือก
แอคโคทำไม
จากจุดเริ่มเดินมีระยะทางสู่ยอดเขาช้างเผือกแปดกิโลเมตรผ่านป้ายบอกสถานีลำบากแปดจุดด่านตรวจ
เดินมาตั้งไกลไม่ใช่ป้ายสถานีนะ
ต้นซ่าน
โอ้ป้ายที่หนึ่งเหมือนเดินมาครึ่งทาง
หุบคะเนียง
ยังยังต้นไม้ยังเยอะ
หุบกะเหลี่ยง
วิวยังสวย
หุบชะนี
เฮ้ยเห็นลานกางเต็นท์ว่ะไก่แล้วไก่แล้ว
เขาชะมด
เริ่มข้ามเขาแล้ว
ดงไผ่
กินข้าวตรงนี้ซะ
เขาช้างน้อย
แดดร้อนรู้งี้กูพกร่มมา
เขาลูกช้าง
เห็นยอดเขาช้างเผือกแล้ว
ถึงลานกางเต็นท์หาที่กางเต็นท์ตามใจชอบ
ตรงไหนก็ร้อน
บ่ายสามโมงเจ้าหน้าที่จะแจ้งรายละเอียดขั้นตอนการขึ้นยอดเขาช้างเผือกผ่านสันเขาสุดเสียวที่เรียกว่า
สันคมมีดวิวบนยอดเขาช้างเผือกจะสวยขนาดไหนไปดูในคลิปนะจ๊ะเฉียบ เป็นยังไงครับ ที่นี่เปลืองน้ำแน่ๆ หลังจากตอนนี้ครับผมเราก็จะหารถเพื่อไปที่บ้านอีตองนะครับ ช่วงประมาณหกโมงเช้าเราได้ทำการจ่ายค่าเข้าอุทยานอีกรอบนะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อเดินขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ ไปพิชิตยอดเขาที่สวยจนเสียวสุดไส้กันครับ ร้อนเปล่าวะ
ถึงแล้วจุดเริ่มเดิน
ถึงแล้วครับ
เห็นฉันไหม
ต้นซ่าน ถึงแล้วจุดที่สองคะเนียง จุดที่สาม หุบกะเลียง จุดที่สี่ หุบชะนี ลานกลางเต็นท์จะอยู่ตรงโน้นครับ เดินอ้อมไป จุดที่ห้าครับเขาชะมด ถึงแล้วครับจุดที่หกดงไผ่ จุดที่เจ็ดครับเขาช้างน้อย จุดที่แปดครับเขาลูกช้างป้ายไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ครับผมเราก็มาถึงจุดลานกลางเต็นท์แล้วของเขาช้างเผือกนะครับผมก็เลือกที่กางเต็นท์เอาเลยตรงไหนก็ร้อนนะครับแต่ถ้าใครมีไฟชิด ตรงไหนก็ร้อนครับ
อืมดูต้นไม้ดิ ถ้าถ้าต้นไม้จะช่วยบังอ่ะบังได้แค่เนี้ย
ก็ไปเลือกจุดเอาเลยนะครับ ใครที่มีไฟชีตก็กางก็จะบังแดดได้นะครับ อย่างที่เรามีนะครับ ส่วนเส้นทางที่เราขึ้นมาครับผมก็ช่วงแรกก็จะเป็นทางชันนะครับ ก่อนที่มาถึงจุดเริ่มเดินตรงป้ายเขาช้างเผือกนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเป็นทางเรียบๆราบๆนะครับ มีต้นไม้บังอยู่ยังเย็นสบายครับผม หลังจากนั้นครับผมผ่านจุดที่หกดงไผ่ครับผม ก็จะเริ่มร้อนแล้วก็ร้อน ร้อนอย่างเดียวครับผม ร้อนไหม แล้วก็เดินขึ้นเขามาครับผม ก็จะไต่มาตามสันเขาครับผม แล้วก็ลงมาตรงจุดลานกางเต็นท์ตรงนี้ครับผม ตอนนี้ครับผมเป็นเวลาบ่ายโมง เดี๋ยวรอบ่ายสามโมงครับผม เราจะขึ้นไปไต่ยอดเขาช้างเผือกครับผม ผ่านสันคมมีดเสียวสุดไส้กันครับผม ตอนนี้เราก็ขอเอนกายเก็บแรงไว้ก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่จะไปไต่ขึ้นยอด
เตรียมน้ำไปด้วยนะครับผมคนละขวดสองขวดประมาณนี้ครับ
ครับ ถึงเวลาขึ้นยอดเขาช้างเผือกแล้วครับ ผ่านสันคมมีดมาแล้วเว้ย
โห หน้ามืดอ่ะ
ไม่เลี้ยวเหรอ
เออ
พี่เขาบอกสุดท้ายแล้วเธอถึงแล้วเขาช้างเผือก
ซ้ายลงซ้ายก่อนก็ได้ครับอ่า
เอาแล้ว
ลงไปก่อนครับ อ่า โอเค
โอเค
เท้าขวา เท้าขวาหย่อนลงไปครับ เท้าขวาหย่อนลงไป โอเค ซ้ายลงสุดเลยครับ ซ้ายลงสุดเลยครับ
โอเค
แล้วก็หันขวาครับ หันขวา มาครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับผมเราก็ขึ้นไปพิชิตยอดเขาช้างเผือกครับผมที่มีสันเขาสุดหวาดเสียวไส้มาแล้วครับผม เย่ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมเราก็เตรียมตัวเก็บของเดินทางกลับเพราะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับทางนี้มันก็ทางปิดหมดเลยโอเคไป กลับเต็นท์ครับผม ส่งยิ้มทักทาย รีวิวเขาช้างเผือกในสิบวิโทรจอง
อยากมา
ทางเดิน
ร้อน
ห้องน้ำ
มี
กางเต็นท์
ได้
ลม
วัน
น้ำ
ไม่มี
เครือข่าย
เอ ไอ เอส ทู
เขาช้างเผือก สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ครับผมแล้วอยากมาพิชิตยอดเขาที่มีสันเขาที่สวยจนเสียวไส้นะครับผมก็จะเปิดประมาณสามเดือนนิดๆนะครับถ้าใครสนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับผมการเดินทางครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดินทางพร้อมกันใหม่ครั้งหน้า ช้างพาย
ช้างพัง
ด้วยผมเอาด้วย
โอเคค่ะ